ขว้างระเบิดไปแล้ว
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 ขว้างระเบิดไปแล้ว จีเพื่อนขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้วตั้งสักครู่หนึ่ง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
จีเพื่อน จีเพื่อน จีเพื่อนถอย ถอย ขว้างระเบิดไปแล้ว
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
บุกบุกบุก ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
จีเพื่อน ขว้างระเบิดไปแล้ว พบข้าศึกซุ่มอยู่ ผมกำลังไปยังเป้าหมายรับทราบ ผมกำลังไปยังเป้าหมาย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
คุ้มกันด้วย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
วางระเบิดไปแล้ว ถอย จริงเพื่อน
Enemy down.
ช่วยยิงสนับสนุนด้วย วางระเบิดไปแล้วกันด้วยกระสุนลูกวางระเบิดไปแล้ว ช่วยยิงสนับสนุนด้วย ช่วยยิงสนับสนุนด้วย วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว
Headshot!
ข้าศึกรุ่งหนึ่ง
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
วางระเบิดไปแล้ว ข้าศึกรุ่งหนึ่งวางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว เจียเพื่อน ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขอโทษ รับทราบ บุกบุกบุก ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว เจียเพื่อน ขว้างระเบิดไปแล้ว ขอกำลังเสริมด้วย เจียเพื่อนขอกำลังเสริมด้วย ผม กำลังไปยังเป้าหมาย
Enemy down.
ขอกำลังเสริมด้วย รับทราบ ช่วยยิงสนับสนุนด้วย ขว้างระเบิดไปแล้ว เจียเพื่อน ช่วยยิงสนับสนุนด้วย เจียเพื่อน ถ้าสักครู่หนึ่ง
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
บุกบุกบุกขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อย่าแยกกัน รวมกันไว้ ทำลายศัตรูให้ราบคาบ ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขอกำลังเสริมระเบิดไปแล้ว ช่วยยิงสนับสนุนด้วย ขว้างระเบิดไปแล้วกันด้วย เจียเพื่อน ขว้างระเบิดไปแล้ว ถ้าสักครู่หนึ่ง ขว้างระเบิดไปแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว บุกบุกบุก คุ้มกันด้วย ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
เจียเพื่อน ขว้างระเบิดไปแล้ว ช่วยยิงสนับสนุนด้วย ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้วภารกิจล้มเหลว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว เสียเพื่อน ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
บุกบุกบุก ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขอกำลังเสริมด้วย ขอกำลังเสริมด้วย ช่วยยิงสนับสนุนด้วย
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อย
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ